ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาวิเคราะห์ฟุตบอล เป็นวิเคราะห์ฟุตบอล ใน ค่ำคืนของวันที่ 10 เมษายน 2565 นะครับ คืนนี้ก็มีบิ๊กแมตช์ระหว่าง แมนซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ ลิเวอร์พูล เราจะมาดูสถิติย้อนหลังกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ 5 นัดหลังสุดนั้น เป็นทาง แมนซิตี้เอาชนะไปได้ 2 เกม เสมอ 2 เกม แพ้แค่เกมเดียว ส่วนวันนี้เตะในบ้านของแมนซิตี้ นัดล่าสุดในบ้านของลิเวอร์พูลนั้น พวกเขาก็ทำได้แค่เสมอ 2-2 นะครับ ส่วน 5 นัดหลังสุดของ ลิเวอร์ ของแมนซิตี้ 5 นัดหลังสุด ในการเฝ้ารังครับ สามารถเอาชนะไปได้ 3 เกมเสมอ 1 เกมแพ้แค่เกมเดียว วันนี้เรทราคาเปิดมาที่ปอปอ ซึ่งแมนซิตี้นั้นก็มีคิวไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก นัด 2 ออกไปเยือนแอตเลติโกมาดริด ส่วนลิเวอร์พูลนั้น 5 นัดหลังสุด ในการออกมาเยือนนอกบ้านนั้นเป็นทางฝั่ง ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะไปได้ถึง 5 เกมรวด นี่ถือเป็นการวัดว่าการออกเยือนนอกบ้านของลิเวอร์พูลนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และก็นัดต่อไปลิเวอร์พูลมีคิวเตะกับเบนฟิก้าแต่เป็นการเฝ้ารังของตัวเอง ซึ่งสกอร์ที่ชนะมานั้น 3-1 ก็เพียงพอสำหรับการเข้ารอบต่อไป แน่นอนครับวันนี้ แมนซิตี้นั้น ต้องหนีลิเวอร์พูลให้ได้โดยการเอาชนะในบ้านแต่ ลิเวอร์พูลนั้นก็ มาเพื่อที่จะเก็บแต้มแซง แมนซิตี้เพื่อลุ้นแชมป์ วันนี้ผมจึงมองไปที่ลิเวอร์พูลครับวันนี้ เรทราคาเปิดมาที่ปอเพราะเจ้าบ้านไม่กล้าต่อ วันนี้นั้นลิเวอร์พูล ถึงจะมาเยือนนอกบ้านก็จริงแต่ การออกมาเยือนนอกบ้านของลิเวอร์พูลนั้น 5 นัดหลังสุดนั้นไม่แพ้ใครเลยวันนี้จึงมองไปที่ ลิเวอร์พูลครับ รองปอลิเวอร์พูล ส่วนคู่ที่ 2 เป็นคู่ระหว่าง โตริโนเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอซีมิลาน โตริโน่นั้น ในการเฝ้ารังที่เจอกับ AC มิลานนั้น 5 นัดหลังสุดนั้นเป็นทาง AC มิลานเอาชนะไปถึง 4 เกม เสมอแค่เกมเดียว ยังไม่เคยแพ้ให้กับ โตริโน่เลย วันนี้เลทราคาออกมาเยือนนอกบ้าน เปิดมาที่ครึ่งลูกโดย เป็น AC เป็นฝ่ายต่อ 5 นัดหลังสุดในการเฝ้ารังของโตริโน่นั้น พวกเขาเก็บชัยได้แค่เกมเดียว แพ้ไปถึง 2 เกมเสมอ 2 เกม ผลการเตะในบ้านนั้นถือว่าโตริโน่นั้น เป็นทีมที่ เชื่อใจไม่ค่อยได้ ส่วน 5 นัดหลังสุดของ AC มิลาน ในการเฝ้ารังพวกเขานั้น ในการออกมาเยือนนอกบ้านของ AC มิลาน 5 นัดหลังสุดนั้น ชนะไปถึง 4 เกมเสมอแค่เกมเดียว นี่เลทราคาเปิดมาที่ครึ่งลูก ถือว่า เป็นราคาที่น่าเล่นมากๆ บวกกับ ฟอร์มของ AC มิลานหลังสุดนั้น พวกเขาถือว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม 5 นัดหลังสุดนั้น ชนะไปถึง 4 เกม เสมอแค่เกมเดียวยังไม่แพ้ใคร แล้ววันนี้ พวกเขาต้องหนีนาโปลี ด้วย คะแนนที่ห่างกัน 1 แต้ม แน่นอนครับ คู่นี้น่าวัดใจครับ ให้ต่อ AC มิลาน ครึ่งลูก มีลุ้นแน่นอนครับ วันนี้ก็มีมาฝากกันแค่ 2 คู่ครับ เป็นคู่แรกครับ รองลิเวอร์พูลคู่ที่ 2 ก็ต่อ AC มิลานครับ ก็หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจผมมาวิเคราะห์ฟุตบอลในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับ